นายชาลีหรือสป.สายไหมอายุ สามสิบห้า ปี พร้อมทนายความเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน ตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือตำรวจไซเบอร์ เพื่อรับทราบข้อกล่าวหา โฆษณาชักชวนให้มีการเล่นการพนันออนไลน์ กรณีที่มีภาพปรากฏใส่เสื้อระบุชื่อเว็บพนัน โดยระหว่างที่สป.สายไหมลงจากรถเปิดเผยว่าวันนี้ไม่ได้รู้สึกกังวลที่ตำรวจจะแจ้งข้อกล่าวหาเกี่ยวกับพนันออนไลน์ตนตั้งใจจะเข้ามาพบพนักงานสอบสวนอยู่แล้ว ส่วนครั้งก่อนที่เลื่อนพบตำรวจเนื่องจากตนเองมีธุระส่วนตัว เมื่อถามว่ายังจะทำอาชีพเดิมอยู่หรือไม่นั้น สป.สายไหมถามกลับว่าอาชีพอะไร จากนั้นยืนยันว่าตัวเองมีอาชีพเล่นการพนันจริงๆ และชอบเล่นการพนันมาก ส่วนใหญ่จะเล่นอยู่ที่ปอยเปต ตอนนี้ก็กำลังเล่นอยู่ ส่วนที่บอกว่าเล่นบ่อนแถวนี้หมายถึงในอดีตไม่ใช่ปัจจุบัน ยืนยันว่าไม่ได้โปรโมทเว็บพนันออนไลน์ ส่วนที่ใส่เสื้อ แปดแปดแปด เป็นเพราะว่ามีคนเอามาให้ใส่ ส่วนจะเป็นใครนั้นตนขอไม่ระบุ
แล้ว
วันนี้เรากังวลอะไรเป็นพิเศษ
เออ
ไม่ไม่ไม่ครับ
เออ
ที่บอกทำไมครั้งที่แล้วเลื่อนอะ
ผมติดธุระ
อืมเราเราเบื้องต้นเรายอมยอมรับ
แต่คราวนี้แต่แต่คราวนี้คิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะอินฟลูเอนเซอร์ไหมกับทำให้เราโดนให้การพนักงานสอบสวน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่วันนี้เราไม่ได้กังวลใจอะไรเลยใช่ไหม
โกรธโกรธอินฟลูเอนเซอร์ไหม
ไม่ไม่ไม่ครับไม่
คะพี่ป๋อง
ไม่ไม่โกรธใช่ไหม
เดี๋ยวขอ
พี่ป๋องไม่โกรธอินฟลูเอนเซอร์ใช่ไหมไม่โกรธ
กังวลอะไรเป็น
สป.สายไหมเปิดเผยอีกว่าไม่คิดว่าจะมีวันนี้ แต่หลังจากที่มีเรื่องกับอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง ทำให้ตนต้องถูกดำเนินคดี ยืนยันไม่โกรธและไม่คิดจะแก้แค้น
ทำให้เราโดน